สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ของดี4สูบเลย และราคาไม่ถึงแสนเราบอกก่อนเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคันนี้นะ จัดให้เลยครับผมสำหรับเจ้า Honda CB 650F รถปี 2013.15 4 สูบ 650 cc และคันนี้จัดทรงมาแล้วนะครับผมหล่อเลยเฮ้ยอันนี้สติกเกอร์ตัวสี limited โครงขาวนะล้อทองยางยังได้เยอะเลยนะครับผมยางหน้าหลังอีกเยอะเลยซีลเซิร์นไม่มีรั่วนะครับของแต่งก็จะมีก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับปรับระดับแล้วก็พับเก็บได้กระจกปลายแฮนด์ไฟเลี้ยว LED การ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นเลยนะฮะการ์ดเครื่องนี่ตัว Kevlar ท่อกระป๋องของ SC Project เป็น slip-on นะครับผมเป็นไงยางหน้าหลังบอกแล้วว่าอย่างเยอะสีเสือสวยนะครับแทบไม่มีรอยเลยนี่ป้ายทะเบียนพับเก็บได้ ท้ายสั้นพับเก็บไฟเลี้ยวตามแมวนะครับหลังครอบถังคาร์บอนนะครับผม สีเสือสวยวัดวนของโคโซ่นะครับนี่สวิตช์พวกนี้เป็นสวิตช์โปรเจคเตอร์หน้านะตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโปรเจคเตอร์ติดครบทุกดวงไหมก่อนดูโปรเจคเตอร์มาดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่าเลขไมล์คันนี้นะครับผม 49,000 คันนี้ service เรียบร้อยแล้วโหผมชอบติดลืมไงเวลาบอก service เรียบร้อยคันนี้น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ตั้งวาล์วแล้วเช็คระบบความร้อนให้เรียบร้อยก็พร้อมเดินทางกันเลยขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม เป็นไง แล้วฟังเสียง โอ้โห มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผมโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้เปิดตรงสวิตช์ปุ่มแดงปั๊บติดแล้ว อันนี้ตรงสูงต่ำ ปรับไฟ ดูตรงวงแหวนบ้างนี่สวิตช์แรกวงแหวนสวิตช์ต่อไปโอ้บอกแล้วครบนี่ปึ๊บน้ำเงินน้ำเงินวงแหวนแดง โอ้ยครบเลย ระบบไฟเลี้ยวต่างๆนะครับผมเป็นไงซ้ายตาแมวเนี่ยขวา เบรก โคตรเอาเลยขออนุญาตดับเครื่อง สำหรับเจ้า Honda CB 650F รถปี 2013.15 คันนี้จัดไปครับ0 บาทจบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง 3,648 งวดเท่านั้นราคาเงินสดอยู่ที่ 94,500 เท่านั้นนะครับผมเงินสดถูกกว่าแน่นอนนะครับผมตบมือ 94,000 94,000 นะครับทุกคนได้ขับ4สูบแล้วเสียงยังหวานเลยหล่อขนาดนี้เลยจัดไปครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นีรสายหรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสามบรรทัดนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้านARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม LINE @ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับผมมีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงช่วงนี้อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ ว่าหล่อขนาดนี้กับรถราคานี้ 10 คะแนนเต็มให้กี่คะแนนดี ส่วนผมนะ สมราคาเลยนะ เอาไปเกือบ 9 แล้วสมราคา สมราคาหล่อเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม หรือเพื่อนๆ คิดเห็นกันยังไง ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ